รีวิวประกอบเจ้านี่เลยครับโต๊ะ ODA SERIES รุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าคุ้มค่ามากที่สุดในราคาเพียง 2,190 บาท ราคานี้ส่งฟรีด้วย เป็นไงไปดูกันเลย และที่เห็นอยู่นะครับก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดเลยตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะมาไล่อุปกรณ์ทีละชิ้นกัน ตรงนี้นะจะเป็นน็อตอะไหล่นะ นี่แล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีขาโต๊ะ 2 ชิ้นปุ๊บแล้วก็คานอีก 3 ตัวนะครับ แล้วก็หน้าโต๊ะตัวนี้เลยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เห็นไหมตัวนี้ จะเห็นว่าตัวเนี้ยยังไม่ได้บอกเลยหน้ากว้างตัวเนี้ยนะมันจะกว้างอยู่ที่ 100 นะครับคูณ 60 เซนนะครับแล้วก็สูงเนี่ย 72 อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนการประกอบขั้นแรกกันเลยดีกว่านะอ๋อลืมบอกไปถ้าใครไม่อยากดูผมก็นี่มี manual ให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมก็จะทำตาม manual นี่แหละแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับไปเริ่มขั้นตอนแรกนะครับนี่เราจะประกอบเจ้านี่เข้าด้วยกันนี่เห็นไหมมันจะมีเหล็กขาตัว K 2ตัวนะแล้วก็เหล็กแท่งยาวอีก 2 ตัว เราจะประกอบด้วยอะไร เราจะประกอบด้วยตัวนี้ครับน็อตสีดำมันจะมีอยู่ 8 ตัวนะน็อตสีดำตัวเนี้ยให้ดูใกล้ๆนี่น็อตสีดำแบบนี้นะมันจะมีอยู่ 8 ตัวนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ใช้ไขควงอันนี้มันเรียกว่าประแจแล้วกันประแจนี้ประแจหกเหลี่ยมอันนี้เสียบเข้าไปลองเสียบดูก่อนนะว่าพอดีไหมนี่อันนี้คือตัวใหญ่นะครับประแจตัวใหญ่กับน็อตตัวดำนะครับ8ตัวนะอ่ะเริ่มเลย ขั้นแรกเราก็จะคว้าอันนี้ขึ้นมาก่อนฟ้าบและขันเข้าไปแบบให้มันทะลุแล้วหมุนไปก่อนหมุนรวมๆไปก่อนนะขั้นตอนนี้นะครับไม่ต้องรีบหมุนให้แน่นนะครับค่อยๆหมุนรวมๆไปก่อนเพราะถ้าหมุนแน่นเนี่ยเดี๋ยวปลายทางเราจะมีปัญหาเอานะ สภาพมันจะเหมือนแบบเราอยู่กลางแบบกรงอะกรงเหล็กอะ อ่ะต่อ ถ้างงตรงไหนอะดูคู่มือร่วมกับคลิปไปด้วยเนี่ยก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ อันนี้เราใช้มือไปก่อนนะยังไม่ต้องขันแน่น ได้ไหมได้ไหมเพื่อนๆทำตามได้ไหมหลังจากที่เราขันหลวมๆได้แล้วเนี่ยต่อไปเราหยิบอันนี้มาสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปตรงกลางได้เลย มันจะมีร่องระหว่างเนี้ยสมมติว่าถ้าเราแน่นไปอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยจะเอาเข้ายากเห็นไหม ข้อแนะนำนะก็คือเราขันข้างหนึ่งใช่ปะแล้วเราก็ไปขันอีกข้างหนึ่งก่อนเราจะไม่เมื่อยอ่ะ นี่คือทริค เห็นไหมผมยังไม่ได้ใช้6 8เหลี่ยมเลยนะยังไม่ใช้6เหลี่ยม8เหลี่ยมเลยนะตอนนี้ผมขันมืออย่างเดียวเลยเพราะว่ามันจะได้แบบดูว่า mark มันเป็นยังไงแล้วค่อยขันทีเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เรา <laughs> จะล้มเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ขันน็อตครบทั้ง8ตัวแล้วนะมันจะเป็นอยู่ในสภาพแบบนี้เลยทีนี้เรามาขันแน่นกันดีกว่าเราก็เนี่ยพอมันเป็นโค้งแบบนี้เราขันแน่นง่ายแล้วเราก็หมุนไป8เหลี่ยมหรือ6เหลี่ยมเนี่ย1 2 3 4 5 6 6เหลี่ยม6เหลี่ยมตัวใหญ่ นี่หมุนไปเนี่ยก็หมุนง่ายๆเนาะ ต้องบอกว่าความแข็งแรงนี่คือแบบที่สุดอะเพราะดูดิเหล็กที่เราใช้คือแบบ ค่อนข้างหนาเลยนะครับแล้วก็โครงสร้างที่แบบมีเนี่ยคือโครงสร้างที่รองรับ ได้แบบเป็น100 โลยังได้เลยจริงๆโต๊ะตัวเนี้ย2จอก็เอาอยู่นะฮะแม้จะใส่วางเคส PC บนโต๊ะเนี่ยก็สบายๆเลยนะ ถ้าคิดว่าเราแบบอย่างเงี้ยไม่ถนัดแล้วเราพลิกได้ เราพลิกได้ นี่พลิกขึ้นมาปุ๊บลืมบอกไปตรงข้างบนนะครับให้หันรูขึ้นมาเห็นไหมตัวเหล็กเนี่ยมันจะมีรูตรงนี้ นี่ตรงนี้ นะ ลองซูมเข้ามาดูก็ได้อะเหล็กตัวเนี้ยมันจะมีรูเห็นไหมรูตรงนี้ ให้หันขึ้นข้างบนนะฮะเพื่อเดี๋ยวเราจะไปขัน top ต่อนะโอเคไหมอ่ะ ขันไปเลยแต่ว่าอย่าลืมนะต้องขันให้ขนาดนะไม่งั้นวาง top โต๊ะแล้วจะลำบากนะ แน่นครบแล้วขั้นตอนต่อไปนะฮะเราจะเอาตัวนี้ติดเข้ากับ top โต๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะติดยังไงตอนนี้โต๊ะของเราเนี่ยหน้าโต๊ะอยู่ฝั่งนี้หน้าโต๊ะคือส่วนที่มีส่วนเว้านะอันนี้คือหน้าโต๊ะให้หน้าโต๊ะเนี่ยหันออกไปหาข้างนอกหันออกไปจากตัวเรานะครับและเราเอาโครงโต๊ะเนี่ยหันออกไปจากตัวเราด้วย ด้านหน้าจะอยู่ฝั่งนู้นก็คือฝั่งที่ไม่มีโครงเหล็กนะครับนี่คือด้านหลังอย่างนี้เลยตามภาพแบบนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะขันติดลงไปเนาะทีนี้เราต้องใช้น็อตตัวที่เราใช้เนี่ยจะเป็นน็อตยาวเหล็กแบบนี้นี่นะฮะเป็นน็อตแบบนี้นะครับน็อตแบบนี้นะสีเงินตัวที่ยาวๆที่สุดนะครับในกล่องนะใช้ตัวนี้เลยกับตัวประแจหกเหลี่ยมอันเล็กแบบนี้นะครับแต่ยังไม่ต้องขันแน่นนะเหมือนเดิมนะแต่จริงๆอ่ะผมว่าถ้าหันอีกด้านหนึ่งมาอาจจะง่ายกว่านี้นะ ผมขันหลวมๆเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเราไปขันแน่นกันต่อ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาติดจุกขากันตัวนี้นะจะทำให้เหล็กพวกนี้มันไม่ขูดกับพื้นเราแล้วพื้นเราจะไม่เป็นรอยนะครับอันนี้นะไม่รู้เห็นไหมเดี๋ยวลองให้กล้องซูมมาดูเหล็กแบบนี้เลย เห็นไหมโอเคอ่ะเรามาดูกันผลงานของเราเป็นไงทาดานี่คือโต๊ะโอดะนะครับที่หน้าโต๊ะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็ความสูงเนี่ยอยู่ที่172นะกว้าง100 เซนติเมตรแล้วก็ลึกลงไป60เซนนะครับขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะมาทำกันอันนี้เลยนะครับเป็นตัวรูร้อยสายไฟที่สามารถเลือกระดับสายไฟได้นี่มันจะมีแบบสายไฟอันเล็กสายไฟเยอะหน่อยแล้วก็สายไฟเยอะมากนะครับมี3ระดับให้เลือกนะเราก็แค่เห็นรูตรงนี้ไหมเห็นปุ๊บใส่เข้าไปเลยแค่นี้ แค่นี้ เสร็จแล้วนะครับแค่นี้เลยนะ จะพูดอะไรบ้างวะ อ่ะอย่างแรกเลยนะครับมีที่ใส่แก้วน้ำแบบนี้นะมันขยับได้ด้วยแล้วก็ถ้ามันหลวมเราขันแน่นเข้าไปได้นะครับอย่างที่2นะครับมีที่แขวนหูฟังแบบนี้นะฮะเอาหูฟังมาแขวนได้เลยนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยชอบกินน้ำเป๊ปซี่ถุงเงี้ยเราแขวนถุงน้ำเป๊ปซี่ได้เลยต่อไปนะครับไปดูข้างบนกันด้านบนนะครับตัว top โต๊ะเนี่ยทำจากคาร์บอนไฟเบอร์กันน้ำกันรอยขีดข่วนได้ดีมากอ่ะเดี๋ยวผมใช้กล้องซูมเข้ามาหน่อยเห็นไหมว่ามันจะเป็นลายแบบคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะแบบนี้มีแสงวิงวิง และตรงนี้ต่อขึ้นมาเนี่ยจะมีรูร้อยสายไฟด้วยนะครับตรงนี้เลยนะมี2ข้างนะครับไม่ต้องห่วงไม่ได้ให้ไปข้างเดียวแน่นอนส่วนเรื่องการรับน้ำหนักนี่ผมต้องบอกว่า โต๊ะตัวนี้รับน้ำหนักได้100กิโลกรัมรับประกัน1ปีสนใจติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยครับ นี่คือตรงนี้